สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็มาถึงร้านส้มตำเนาะมาจากสุรินทร์ก็มาแวะหนองโกละพานมา ก็พ้ออุบัติเหตุ ก็เลยมาแวะ ร้านส้มตำก่อนค่ะท่านผู้ชม รถเขาเจ้าก็กำลังเตรียมเลยอยู่อำเภอไชยวาน
เพจดังๆเนี่ย
เออ
ลูกโคโลดัง
ท่านผู้ชม สิมาถามร้านส้มตำ เพิ่น มาถามหวยค่ะท่านผู้ชม
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รวยๆเฮงๆเลิกขายแล้วมันบ่นี่ค่ำแล้วเนาะ
หวย ไอ้ ยังแต่ยังขายอยู่แต่ว่า
4:30
อันนี้จะเข้าก่อนแป๊บเดียว
มีอะไรเหลือบ้าง จ้ะ
ยังอยู่
เจ๊แดงผ่านมากก็เกิดอุบัติเหตุโอ้ยเนาะ
แป๊บเดียวเด้อ ครับผม เลขอันของแม่หมูตกครกเนาะถ้าว่างวดนี้ ทั้งเจ๊แดงเพิ่น ดังมาอันทั้งใดผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าอันแต่คล้ายๆธาตุของแม่หมูตกครกเนาะ
จ้ะ
หมูตกครก ครับถ้าบนนี่ บนอันนี้ล่างเนาะ
จ้ะ
บนนี่นาสิเด่น8ล่อง9ครับวิ่ง8เต็มที่เลยครับตัวนี้วิ่ง8ถ้าจับคู่ให้ก็สิประมาณ80 87 89ครับ ประมาณนี้ครับผม
ก็ต้องวิ่ง
ถ้าล่างนี่เนาะ
ค่ะ
ล่างนี่ เด่น7ล่อง1ครับผมถ้าวิ่งนี่ วิ่ง7ได้เต็มที่เลยแต่ว่าผมมั่นใจ7แห้งวันนี้ครับผมถ้าเล่นก็เล่นตัวนี้ครับถ้าจับคู่เด้ ครับผม ถ้ามันสิลอยออกมาได้ประชาชนก็สิได้เห็นว่ามันสิมาตัวนี้บ่ถ้ามันลอยมา
77
ครับ เลขลอย
โอ้ย อย่าเสียร้อยหลายดูหลายเลยเถอะ
ถ้าเลขมันสิลอยถ้าบ่ลอยแล้วก็ผ่านเขามาเลยสิเป็นลักษณะนี้ถ้าบ่ลอยของสูตรของแม่หมูตกโคกเฮ็ดมาสิเป็นลักษณะนี้ครับของแม่หมูตกโคก เฮ็ดออกมาวิ่ง8บน วิ่ง7ล่าง ครับผมเล่นได้เลย7กับ8ล่างกับบน ถ้าบนก็เป็น 80 87 89ถ้าล่างก็เป็น70
อ๋อจับคู่ เสียงเลขดังเขาเลยน่ะ
71 79ของแม่หมู
ตรงเลขดังเขาเบิดเลยนะ
ครับผม
เจ๊แดงว่าวินวินสี่ตัวนี้
มัน ครับ
ถูกบนล่างนะ
ถ้าเล่นนี่ได้ถ้าเล่นตามมุมทะแยงของมันเนาะ
นี่ครับผม วิ่ง 8บนครับ
ถ้าเล่นตามมุมทะแยงมันจะเป็น 4เลย
วิ่ง 8 ล่าง 8 0 8
7 8 9 1เลข4ตัวนี้เล่นได้เลยครับ
7 8 9 8 1 7 9ครับผม
อืม จับวินเรื่องบนล่างนี่เลย
ครับได้
น่าจะได้กินเนาะ
ครับ4ตัวนี้ ที่เป็นเขาวิ่นแห้ง
มันบอก
อืม
ตรงเลขดังเขาเลยเนี่ย
ครับเข้าจับเล่นได้เลย
7 8 9 1
ถ้าสูตรของแม่หมู7นาสิยืนหาหมูก็8 ยืนทัก
มัน ตรงกันหลายเจ้านี่นะ
แมนครับถ้า
น่า
ตรงกัน
ย่านตา คือล็อกนี้เนาะ
ตรงกันหลายเจ้าคือจังหวัด64เห็นบ่
ถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเพื่อเจ้าล็อกนี้ก็จะเป็นตัวนี้งวดนี้
ใช่77
ครับ
บ่ดอก
เขาตำล่ามัน
79นั่นแล้ว
7977เขาตำล่า
79เจ๊แดงก็ว่า
ถ้าเพิ่นสิเฮ็ดหนีเฮาอีกเพราะไง
นั่นบ่
ก็เป็น77
ไงล่ะ
โอ้
โอ้โหสิได้7กับ8
นี่ครับผม
ตำปูดิบเนาะ
เลขร้านส้มตำเป็นตก
ตำปูดิบเนาะ
วินวินเลยค่ะท่านผู้ชม
ตำป่าเป็น
8บนครับวิ่ง7ล่างครับผมจับคู่เลยครับผม
ตำป่า
8 0 8 7 8 9 7แล้วก็7
เอาอีกโลนึง
0 7 1 7 9ครับผม เก็บไปพิจารณาครับเด้อนี่ครับผมจะเป็น
แคปหน้าจอท่านผู้ชม
แล้วมันใจแห้งมันใจว่าหนึ่งงวดเมื่อกี้เนี่ยมันใจแห้งหนึ่งหนึ่งเขากันครับ
ออก81
อัน
คุยกันเห็นบอลกันไม่11แล้วก็สั่น11ก็จะเป็น181ก็สั่น
ที่เบิ่งตรงกันหลายเจ้านี่ซีเมนต์71 71ตรงกันหลายเจ้า มาแท้
มาแท้ตรงกันหลายเจ้าครับพัน
71 เส้นทิมกะมีหาหนึ่งข้างล่าง เพิ่นเด่นหนึ่งกับสองข้างล่างเส้นทิมมาหนึ่งกับเขาคายหนึ่งหนึ่ง
ว่าสองสองมันเป็นเหมือนเดิม
สองบ่มี
ในสูตรของแม่หมูแต่สูตรให้สูตรบ้านเนาะ
ค่ะ
ถ้าสูตรแม่หมูนี่เดิน7กับ8แล้วก็1นี่โอเค
สองบ่มี
สองสอง
จ้างสันเอาเจ็ดเอาเจ็ดเจ็ดล้านนี่ไปใส่กับเลขเส้นทิมใส่หนึ่ง
แมน
น่าจะได้นี่แหละ ตรงกันกับปูอัน578ตรงกันกับปริศนาปูเมือง นี่คือมาตรงกัน
ย่านเพิ่นล็อกนี้เขาเป็นเบิ้ลดีเขาอะไร
เลาะถาล่อเบิง
ล็อกก็เล่น7 7เลย
ถาล่อเบิงโค้งสุดท้ายของปู364
3
โค้งสุดท้ายเพิ่นแล้วก็ล่อเบิงปูซี่ปะขาว
แมน
ถ้าตรงกันนี่จัดละ71
คือจึงจัดเต็มเลย เพราะว่าทราบผมฟังมาหลายทางกันตละค่ายคือกันเลยช่วงนี้ย่านตะเพิ่นบาทมันดังนะย่านเพิ่นล็อกหนี้เท่านั้นล่ะ
เนาะ
หนีจนได้คือ11เลย
ถ้าเขาบ่ล็อกนี่7117เต็มเต็มๆเลย
แมนผมว่าอันนี้งวดนึงมาแค่8118มันไปออก811เดือนสกาวกับมาที่มาตอนนั้นตีให้หนึ่งอยู่หลักหน่วยพันหน่วยอีหลีแล้วปัญหามัน
หนึ่งหลักหน่วย
8 1มันผมว่าอีกแบบ
โอ้
ตั้งวันก็ลักตี7กับ8 8บน7ล่างบ้านมัน 7แห้ง
ปู ปูหา78กะปูหา78กะงวดก่อนกะลันตีหนึ่งมันบ่เพิ่นว่าถ่ายหนึ่งเนาะ
แมน
เพิ่นก็เอา11อยู่ เกือบสองข้างเขามาเขียนใส่ให้เรา11
ครับ
แต่ว่างวดนี้เราให้เน้น โต71771บนนี่ล่ะ เราบอกว่าบน
ผมเน้นล่าง
โอ้
ผมเน้นล่าง
มันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
มันบ่แน่บ่นอนดอก
มันก็เล่นได้เบิดนะเพราะ
แม่น
8 นาที ยืนบน
จำได้ว่าเลขล่างส้มตำงวดแต่หลายงวดก่อน81มันบ่
ครับ
มันออกบนมันบ่งวดนั้น
บน แมนครับล่าง
จำได้อยู่เด้
เป็นล่างที่
แม่นให้ล่าง
แต่ว่า
ให้ล่างออกบนงวดนั้นเพิ่นถูกตรงๆเลย 81 อ่ะ
แมนแมนแมนตอนมันออก 81 แต่ว่า
แม่น
คือปัญหามันแบบนี้ ถ้าเลขนี้เลขดัง
ค่ะ
มันจะไปเบิ้ลกันเลย
เบิ้ล77
เบิ้ล77เท่านั้น
โอ้
แต่ลองเบิ้งครับว่าเบิ้ล77กับ22งวดนี้ทานี้คือเบิ้ล77กับ22กับ55นี่เบิ้ลได้แค่3ตัว
ท่านผู้ชมถ้าเพิ่นล็อกหนีเฮาเจ๊แดงคิดว่า79
แมนถ้า79มันก็อยู่ในโพ้ยเลยอยู่ในสูตรของแม่หมูเลย
79 จ้ะ แม่นเพราะว่า
7 71 70 79
7ล่างเป็นเด่นล่างบ่
ครับเดือนล่าง
7 บัดนี้ก็ ข้างบนก็9แม่นบ่ล่ะมันก็มาคู่กันได้
แต่ว่า
79
สูตรของแม่หมูนี่2 5 6ดับ
บ่มี
บ่มีเลย
แม่นอยู่ของเจ๊แดงก็บ่มีบน
3 กับบ่มี3นี่สิอยู่หลักร้อย
3หลักร้อย
ครับผม
แม่นอยู่มักนำ
มัก3อยู่หลักร้อยผม
มักนำอยู่
2 5 6แทบสิมีแต่ว่าการันตีว่า3นี่มีอยู่แต่ว่าย่านอยู่หลักร้อยนะคือความน่าจะเป็นของแม่หมู
แม่น แม่น
แต่ว่า มัดเจ็ดทั้งมัดเลยครับมัด
แต่ว่าสามก็บ่เห็นมาจากเจ้าเดะล่ะความมักน่ะแต่ว่ามาแต่เดือนสกาวละสามหาเพิ่นคัก มักคัก
แต่ว่าอันแม่หมูนี่3หมดหนาเขามาพ่วงอยู่ในหลักหน่วยหลักสิบ
อ๋อ เอาสิเฮ็ดหยังก่อนคะนี่
ตำปูดิบครับผม
โอ้ยตำปูดิบยังอยู่นั่นบ่
ย่างหลายครับผม
อ้าวตำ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  ท่านผู้ชม มากินส้มตำนำกันขออนุญาต ถ่ายตำ
ครับผม ว่าของสิเบิร์ดเหลือแต่แบบนี้ครับพวกหอยแครงแมงภู
โอ้เอาครกหนึ่งสั่น
ครับอันนี้ปู
แต่ไม่ใส่หมูยอเด้อ
ครับผมอันนี้ปลา
ใส่ปูบ่
อันนี้ตำปลาปูดิบ
บ่ตำป่าปูดิบ
ครับผม ยังกระปูมือนี่เพราะว่าของเขาอุ่นเศร้า ว่าของเบิดหักมือนี่
เอาปู เอาปู เผ็ดครกหนึ่งแต่ไม่เผ็ดมาก
ครับผม
เผ็ดกลางๆแล้วก็
ปูดิบเนาะ
ค่ะแล้วก็ไม่เผ็ดอีกหนึ่ง
ไม่เผ็ดอีกหนึ่งเนาะ
จะไปให้ร้านร้านก็มัก
ครับผม
บ่มีกุ้ง
เดือนสกาวได้หาสามที่
มันมักสามหาเนาะ
มักบ่คือกันเนาะแต่ว่าของผมมันบอดไปละหาไหม
แม่เดือนจะเอ้ยเจ๊แดงก็บ่มักคือกันคือสิบ่ได้นำเพิ่น บุ
อืม
เพิ่นมักแห้งฟันแห้ง
แม่นบ่
ถูกคือสิได้เป็นล้านละมั้งคิดว่า
ว่ามันบอด
อู้ค่ะท่านผู้ชม
หาแทบสิบ่มาเลยนะ
นะสองก็บ่มาหลักหน่วยเจ๊แดงวิเคราะห์แล้ว
บ่มี
ตัดทิ้งเลยสองหลักหน่วย
2 5 6นี่ทิมเลย มันสิหมุนไปเป็นเก้าพุ่นล่ะหกก็ได้
แม่นแม่น เก่ามาแห้ง ยั่วๆท่านผู้ชม
ทั้งหมด 130ลูก นี่ป่าปูดิบ
ปลาปูดิบ
ป่าปูดิบต่อไปจะเป็นของเจ๊แดง
ตำปูเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ด
ครับ ครับผม
เอออีกคงหนึ่งใส่พริกเม็ดเดียวมั้ง
อันละเอา130กันเอง ไปบอกเด้อใครอยากซื้อเลขซื้อเบอร์เข้าไปในช่องเจ๊แดงคนเดิมกับเดือนสกาวชาแนล
<laughs> กันเอง เจ๊แดงคนเดิม เดือนสกาวชาแนล
กับพลหัสชาแนล
พหัสชาแนล
พหัสชาแนลเข้าไปเบิ่งได้เลย
ฝากติดตามนะคะช่องเจ๊แดงช่องพหัสชาแนล
ติดกด คือถือทุกคนเขาติดตามเพิ่น
ทีมงาน ว่าสิรอถ้าเบิ่งเพิ่นนี่โอ้แต่ก็เห็นแล้วล่ะในคลิป
ครับ
เพิ่นก็ไลฟ์สดให้เบิ่ง
แต่ว่าอัน สาวดำเพิ่นมานะก็เลยจัดให้เพิ่นไปแล้วครับอันผู้ใดน้องบ่
จ้า จ้าเห็นอยู่
น้องเพิ่นก็เฮ็ดอิหยังก่อนแมวเหมาชาแนลบ่
น้องเพิ่น บ่
แมวเหมียวคือแมวเหมาชาแนลนี่ล่ะครับ
บ่
แมวเหมียวแซ่บมาก
เห็นเพิ่นอยู่มื้อไปวัดนำกัน กับน้องเพิ่นน้องคนละคนกับงวดก่อนมั้ง น้องผู้ใหญ่เพิ่นมั้ง
ครับว่าเพิ่นออกมาเฮ็ดนำกันเฮ็ดสองช่องว่าซั่น
จ้ะ แม่นอยู่ บ่
เลยเพิ่นไปแล้วล่ะ
จ้ะ
ครับแล้วแต่
เห็นอยู่
ครับเพราะว่าอัน มันมักหาสามที่มากกับบ่ขัดกันแล้วเนาะเทียมออกของเพิ่นแต่ว่าในความรู้สึกที่เฮ็ดออกมาหากับสามบ่มีนะ
นั่นแหละ
แต่บ่แน่คือกันเนาะแนวบ่มีหาของเจเดือนมันบ่
อืม แม่นแม่นแนวบ่มีหักคือว่าล่ะบุญไผบุญมัน
ครับ
แต่เจ๊แดงยังบ่ถูกนำเพิ่นงวดก่อนเนาะ
แม่น
เพิ่นได้11จากปู่ <laughs>
มักคักเพิ่นมาอยู่นี่ล่ะเมื่อน่ะมักหนึ่งผมก็มักแห้งหลายหนึ่ง 188
ดวง ขาดตัวเดียวว่าสิซื้อแต่ว่าคิดในใจอีกหนึ่งมันบ่ออกดอกเออ
หนึ่งจังไดก็มาเอาซั่น
มันบ่ออกดอกคิดในใจจังซี่
หนึ่งมาคักมาเนี่ย
เออ
มาเปียกนึงดิ
ละมักตัวใดว่าซั่นคุยกัน8118ว่าซั่น
โอ้
ยายยังมาซื้อส้มตำ
เออคือว่าแปด
ถ้ามันเป็น11แล้วว่าซั่น
เออ
เขาก็เล่น181เลยแต่ว่าให้มันเป็น811คือบ่เป็นตัว
โอ้ นั่นแหละ
เจ้าไปเล่นถึงไหม
เหรอ
เจ้า คุณละ20,000 30,000แม่หมูพอซื้อ8118ซื้อโอ้ยบ่
บุญเล่าดวงเล่าเนาะเออ ผู้ใดก็ว่าพหัสกับเจ๊แดงสิได้หลายปู่บอกคักๆ11อยู่เกิบเพิ่นว่าโอ้ยบุญบ่มีดวงบ่มี
ถ้าออกกัน ถ้างวดนี้บ่ทันออกมาปุ๊บนี่บ่ก็คือ ถ้าออก70 71นี่สิได้หลายอยู่ผมก็หลายงวด
งวดนี้
ซื้อตัวละ50,000แล้ว
70ติ
70 71ถ้าออกมา 53
อีกคนหนึ่งโทรมาบอกหนึ่งว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อีกคนหนึ่งโทรมาบอกเห็นบ่0 ล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าน่ะ
ศูนย์บ่
เออจ้า
มีนี่ล่ะคือไฮไปนี่ของมันนี่มี70 71 79ร่วมแล้วสิเป็นที่สุดเลย
70 71 79
ครับผมที่เฮ็ดออกที่เฮ็ดให้เมื่อกี้นี่
ปริศนาปูเมืองกะนกจิบนกจิบเจ็ดโตบินข้ามหนองน้ำตายหนึ่ง อ้าว
6 5 3 2มันบ่เข้าไหม
มันก็ตีได้ว่า7071คือกันเด้
แมน
ปริศนาปู่เมือง
7071เลขแม่หมูเทลงไป
แม่น เออเข้ากันหลายเจ้าอยู่น่ารุ่นอยู่
ถ้างวดนี้
น่าซื้อได้เนาะ
ถ้ามันใจแห้งที่เจ็ดนี่ละมันใจครับเลย ถ้าปัญหามัน ก็คือสิเอาเจ็ดหยังใส่ ผมมัก70 71 79
ปล่อยตามธรรมชาติก็คือสิได้ตัวนี้
แม่น
ก็รอฟังหวยปู่ชีปะขาวเนาะตรอบนี้เนาะ กับหวยปู่น่ะมาใส่กันถ้าตรงกันนี่ถ้าบ่ล็อกนี่คือสิเป็นของเฮาน่ะมั้ง
ย่านอย่างเดียวย่านพ่อใหญ่ล็อก
เออ <laughs> ทีละ
เราพ่อใหญ่ล็อกก็ตายเลย
โอ้ย81รุ่นเอาหยังก็บ่ได้รุ่นเอา1อีกว่านี่แม่
818นี่ก็ได้เงิน30,000แล้วมึง
แม่นแม่นแม่น กับเอา181มาแล้วค่ะท่านผู้ชม ที่เจ๊แดงเจออยู่กลางทางเมื่อกี้นี่ ก็เหลียวเห็นนอนระเนระนาดอยู่เด้
ตกอันนี้เบิดเลยตกรถเบิดเลย
เออตกรถเบิดเนระเนนั่นน่ะคนก็ยืนเบิ่งคนก็บ่กล้าส้มเนาะเพราะว่ากลัวกระดูกหักกระดูกร้าวเนาะ
โอ้ยมันเป็นตาย่านเนาะ คือเดี๋ยวเบิ่งแล้วมันบาดตาบาดใจเพราะมันคึดนะยังคืนนอนกับคึด
คือ แม่น
ผมมาเบิ่งคือกัน
บอกว่า พระหัตถ์ลองเบิ่งแหน่เบิ่งซอยเพิ่น
ที่โตนพุทธคือ
เออ บ่ซอยเพิ่นหน่อยก็ได้ซอยเพิ่นหลายก็บางทีเฮาก็ให้ยาหอมยา มาแล้วค่ะท่านผู้ชม อย่างน้อยเฮาก็ได้ให้ยาหอมยาดมแล้วก็ได้โทรตามญาติให้เฮาว่าน่ะ
แมน เอาน้ำเอาหยังให้ก็ดี
แม่น ได้โทรถามญาติเพิ่นให้ได้ให้ยาดมยาหมองเพิ่น
นี่นะครับ เจ๊แดงใจบุญครับผม
เออ ประหัดว่าโอ้ยย้านภาพติดตาแม่เพิ่นว่านั่นน่ะ เดี๋ยวสินอนบ่หลับว่าซั่นอ้าว
บอกคือผมก็นอนบ่หลับคิดว่า
บ่คิดดอกเจ๊แดงคิดอยู่ก็บ่โดนคืนเดียวหั่นล่ะ
มันสิเป็นจังไดเนาะ ถ้าเกิดผู้นี้มีลูกมีเมียจังซี่นะ
คิดก็คิดนำนั่นล่ะคิดนำเพิ่น
เฮ็ดเป็นเฮานี่
สงสาร
สิอยู่ไหนนะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ครอบครัวสิบ่ดิ้นอยู่บ่ปานนี้เพิ่นว่า
แต่ว่าเจ๊แดงนี่บ่ย้านบ่ย้านหยัง แต่ว่าคันแม่นเจอนี่ก็คืออยากซอย
แม่น
เออ ซอยให้ยาดมยาหม่องซอยโทรตาม
กดไอ้ผมเวลากดติดตามไปเด้อเจ๊แดงคนเดิมรหัส Channel กับเจ๊แดง
เอาท่านผู้ชม
Channel เขาไปเบิ่งหวยรถบอกยายบอกแม่เขาเบิ่งได้เลย
สิมาเบิ่งส้มตำเพิ่นบัดนี้
แม่น
เพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้านเด้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นล้างแล้วเพิ่นก็เห็นบ่ ก็ไปล้างอย่างดี มาตำบัดนี้อ้าวค่ะรอๆค่ะท่านผู้ชมรอเบิ่ง เออน้ำลายออก น้ำลายออกค่ะท่านผู้ชม
หลายคนอยู่
รอสักหน่อยเนาะ ไปสิรอกินส้มตำมารอก่อน
ออกมา 71 เนี่ย 71 70นี่ได้เงิน
71
70 71 80 87
เนาะ 89เพิ่นก็มาแห้งหลายอาจารย์อยู่เด้เนาะ89อันนี้ก็มีบ่แม่นบ่โอ้ยได้กินแล้วเฮาบ่ถืกบนก็ถืกล่างแน่นอน
แม่นครับ 8 80 80 87 89 แม่นย่านตะลอกนี้กันนอนแหละ
เนาะ บ่ถืกบนก็ถืกล่างแน่นอนของเฮามี89พร้อม
ครับ
โตมันโตเจ๊แดงมัก
80 87 89บน
จ้ะ
70 71 79ล่าง เดิน7กับเดิน8แม่หมูตกครกครับ
อุ้ยท่านผู้ชมหอมหอมค่ะท่านผู้ชม
อันนี้พริกน้อย
หอมหอมโอ้ยน้ำลายออก ไปให้ร้านโคกนี่ หอมอีหลีท่านผู้ชมหอมบ่
ปลาร้าอันเป็นปลาร้าสูตรครับผมปลาร้า
ปลาร้าเพิ่นนี่เนาะ อ๋อ
ที่นี่เป็นบทตะกอน
มันได้เสียออกจำหน่าย เดือนสกาวเพิ่นสิออกจำหน่าย
มึงหมดปลาร้าขายอย่างนี้
เออท่านผู้ชมนั่นน่ะ
ปูสดครับผม
กระดูกดี
เป็นปูที่ว่าขึ้นจากเรือละใส่อันล่างมาเลยครับ บ่ใส่ของใส่แช่ฟิตครับผม
โอ้
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไปให้ร้าน ร้านก็กินดิบนี่
ครับ
กุ้งก็กินดิบ
อันแฟนคลับมาจากชลบุรีแฟนคลับเจ
มามา
บางอัน 2-3 มื้อมากินนะเจ้ามาจากชลบุรีเจ้าเดินสายบุญ
โอ้
เห็นเจ๊แดงกินเป็นแซ่บแห้งบอกลูกลูกก่อนว่าอยากเข้ามาลูกอะไรสู้กูมาฮอดไปแล้วสู้ตัวพวกกูไปก็ได้ว่าซั่นบ้านเพื่อใส่บ้านไปได้ยังไงว่าซั่น
ได้ เนาะ
คนอีสานเท่าเราอยู่ชลบุรีอยู่
ใกล้ๆกับสำนักสงฆ์เนาะกับร้านโพ
เวลาอันพวกกูมาป่านนี่ต้องสู้กูต้องพวกกูไปว่าซั่นมาได้ตำกินตำก็ได้โอ้สมซื้อสมซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าถ้าอีดอกกันเห็นเจ๊แดงกินแซ่บเป็นสมพ่วมเพิ่นว่าว่าซั่น
อยู่ตรงข้ามกับอันสำนักสงฆ์เนาะแยกซ้ายกับสำนักสงฆ์แยกขวากับชัยวานเนาะ
ครับ
เขามา10 กิโลหนึงจากแยกน่ะ
อันนี้ตำปูสด
โอ้ยพุ่น
ตัวเผ็ดครับ
สดๆท่านผู้ชมโอ้ยหากินยาก
ปูสดๆครับ อันนี้เผ็ดครับ
บ่ได้มาเลี้ยงกันโดนเลยเนี่ยนี่
เดี๋ยวถือหวยงวดนี้หนักก่อน 70 71 79
บ่ได้มากินโดนแล้วบ่ว่างบ่มีเวลา
ย่านย่านเถอะย่าย่านเถอะย่าย่านล็อกหนี้ที่จากกันถอนเลือดเลย งวดมึงล็อกหนี้กันครับพวก
โอ้ยได้ออกนี่นะคะท่านผู้ชม มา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 กินน้ำกันค่ะ อ้าวขอท่านผู้ชมโชคดีนะค่ะเห็นแล้วยั่วยั่วเฮ้ยน้ำลายออกมีข้าวเมียกินก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ